แล้วตอนนี้ใครจะร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้บ้างคุณผู้ชมฮะเอาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก่อนคุณผู้ชมคงจำกันได้นะฮะว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก่อนหน้านี้ท่านเคยมีคดีเรื่องของการติดคุกเนี่ยนะฮะข้อหาลักลอบขนเฮโรอีน
ค่ะ
3.2 กิโลกรัมเข้าประเทศออสเตรเลียมาก่อนซึ่งจริงโอ้เป็นเรื่องนานมากแล้วเนี่ยนะฮะแต่ตอนนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าผมโชคร้ายไปอยู่ที่เดียวกับคนที่นำเข้ายาเสพติดผมก็เลยโดนข้อหาว่ามียาเสพติดแต่ไม่บอกให้เจ้าหน้าที่ทราบเฉยๆแต่ว่าสื่อออสเตรเลียก็ออกมาโต้นะบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจริงๆไม่ได้อยู่ผิดที่ผิดเวลาแต่มีการวางแผนลักลอบค้ายาอย่างเป็นระบบซึ่งจริงเรื่องนี้ถ้าย้อนไปสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ทางร้อยเอกธรรมนัสเคยออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ก็มีคำถามกับพี่เป๊กบอกอ้าวถ้าเป็นรัฐบาลตอนนี้ไม่ถ้าเป็นครม.ชุดคุณวิ่งไม่ได้อ้าวแล้วที่เคยเป็นมาตั้งแต่สมัยยุคพลเอกประยุทธ์มาจนถึงคุณเศรษฐามันหมายความว่ายังไง
อืม
ขณะเดียวกันอีกหนึ่งท่านนะคุณผู้ชมฮะก็มีชื่อว่าจะหลุดเหมือนกันทั้งที่มีรายงานข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยส่งชื่อไปแล้วฮะนั่นก็คือคุณชาดาไทยเศรษฐ์ท่านรักษาการรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณชาดาก็ออกมาโต้เหมือนกันวันนี้ที่ประชุมครม.เนี่ยนะบอกเลย
ค่ะ
คุณสมบัติของผมไม่พร้อมตรงไหน
อ้าว
ก็ผมไม่ได้มีคดีอะไรอ่ะมีคดีผมก็ชนะคดีหมดไม่ได้กังวลอะไรเลยแต่หัวหน้าน่าจะหมายถึงหัวหน้านะฮะก็คือ
ค่ะ
ทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะใช้งานหรือไม่ก็อยู่ที่นายกรัฐมนตรีจะพิจารณาเอาจริง
ค่ะ ค่ะหมายถึงว่าท่านชาดานี่ท่านก็จะหลุดด้วยเหรอ
ๆคือเนื่องจากว่าที่ผ่านมาท่านเคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีจ้างวานฆ่าไงพี่เป๊กคือตอนนี้เอาจริงๆพี่เป๊กใครจะเป็นรัฐมนตรีตอนนี้มันจะต้องมีคุณสมบัติอย่างที่บอกไปครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกแล้วว่ามันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ
คือมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่ผิดจริยธรรมถ้าวันหนึ่งเป็กกี้ศรีธัญญาจะเป็นรัฐมนตรีแล้วมีคนบอกว่าสมัยตอนเด็กๆเป็กกี้ขโมยยางลบอ้าวผิดจริยธรรมมะ
ผิดจริยธรรม
หรือยังไงสมัยก่อนผม
อุ้ยขโมยยางลบนี่เบามากนะทำเรื่องเลวร้ายไปกว่านั้นเยอะ
<laughs> แต่ใช่ไงฮะพี่เป๊กคืออันนี้เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นง่ายๆเพราะมีคนก็แซวไม่ใช่แซวอ่ะจริงๆบอกเลยบอกว่าพี่เป๊กคนที่มาเป็นรัฐมนตรีตอนเนี้ย
บริสุทธิ์สะอาดนี่มันจะมีจริงๆเหรอ
ก็อาจจะต้องไปนิมนต์นะฮะพระที่เป็นเจ้าวาดหรือว่าหลวงพ่อนะฮะหรือว่าระดับเจ้าคุณระดับสมเด็จนะฮะ ให้มาเป็นรัฐมนตรี
ไม่แน่ท่านอาจกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนเย็นก็ได้เนี่ยความบริสุทธิ์มันตรงเนี้ย
ไม่ได้แล้วเหรอฮะ
มันยากเอาเราตรวจสอบกันยากไงบางที
นี่แหละฮะ จากเดิมคนคิดว่าตั้งครม.จะง่ายมันไม่ง่ายฮะแล้ววันนี้เราเห็นแล้วว่าพรรคพลังประชารัฐแตกเป็นแตกให้มันแตกเลยดีกว่า
โอ้โห ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง